ทุกคนค่ะเป็นไงเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวิกครึ่งหัวนะคะ เป็นสีผมของพี่ปุ๊กเองทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สั่งซื้อนะคะ วิกครึ่งหัวนะคะ มีทุกไซส์ทุกสีสามารถสั่งได้ pre-order สามถึงห้า วันนะคะ แล้วก็หลังการขายนะคะพี่ปุ๊กนะคะ ยินดีที่จะดูแลนะคะใส่ยังไงนะคะ แล้วก็ดูแลรักษายังไงนะคะ แต่บอกไว้เลยว่าผมแท้นะคะ เนียนสุดทุกคนดูนะคะ สวยไหมคะ เราจะเปลี่ยนลุคได้ทุกวันเลย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้จะมาใส่วิกครึ่งหัว ซึ่งเป็นผมแท้นะคะ แล้วก็พี่ปุ๊กเย็บเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยสวยงามมากนะคะ ตัวนี้เป็นผมแท้นะคะ เป็นวิกครึ่งหัวเนาะนะคะ มีที่ติดนะคะ แล้วก็มีกิฟสองกิฟนะคะ เย็บแล้วก็เดี๋ยวพวกเรามาดูขั้นตอนกันนะคะว่าใส่อย่างไรนะคะ อันดับแรกนี้เลยนะคะ กัดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือความจริงนะคะ ความจริงเราต้องปกปิดไว้นะคะ แล้วก็พี่ปุ๊กก็จะใช้นะคะยางมัดนะคะ มัดนะคะสักแบบ เอาที่เรามั่นใจอ่ะทุกคนนะคะ ประมาณสัก สองสาม อันก็ได้นะคะ นี่มัดเสร็จแล้วนะคะ ข้างหน้าเราจะเหลือไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมันก็จะมีตัวเกี่ยวนะคะ แล้วก็เปิดกิฟสองกิฟแบบนี้นะคะ เราเราก็จะใส่เลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะใช้กิฟอันนี้นะคะ เกาะบริเวณนะคะ ตรงโหนกแล้วก็กัดนะคะตัวนี้ แล้วก็นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ตัวนี้ไง เป็นไงคะ เป็นไงคะ นะ ใส่ง่ายมากทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็ผมด้านหลังของพี่ปุ๊กนะคะ ก็จะเก็บนิดนึง เก็บนิดนึงนะคะ ซ่อน ซ่อนไว้ ซ่อนความจริงไว้ นะคะ ดึง มีการดึงด้วย มีการดึงด้วยนะคะ มีการดึงด้วยนี่ อ่า งะ เป็นไง เป็นไงนะคะ แล้วก็ผมบริเวณด้านหน้านะคะ เราก็อาจจะติดกิฟดำไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวพี่ปุ๊กเองนะคะ เป็นคนที่ชอบเปิดหน้านะ สำหรับใครที่ชอบเปิดหน้า ก็สามารถใช้กิฟดำได้นะคะ นี่กิฟดำนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง ตัวติดไปได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมาม้วนผมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่ปุ๊กก็ม้วนผมด้วยเครื่องไฟฟ้านะคะ ตัววิกครึ่งหัวผมแท้นะคะ สามารถทำสีได้ ม้วนได้ ใช้ความร้อนได้นะคะ เหมือนผมปกติเลยค่ะนะคะ แล้วก็จะต้องมีการสระผมไดร์ผม ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราได้เลยค่ะ แล้วเวลาสามารถเซตจัดทรงได้ตามที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้พี่ปุ๊กจะม้วนออกนะคะ เพราะว่าเวลาที่ม้วนออกนะคะ ก็จะดูแบบว่าหน้าเราจะดูไบรท์ขึ้น เซ็กซี่ขึ้น และจะทำให้มีเนื้อผมมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือถ้าเกิดท่านไหนนะคะ อยากจะม้วนเข้าแล้วก็ม้วนออกได้นะคะ เพื่อให้ผมเกาะตัวได้ดีกว่า ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลย หรือใครอยากจะใส่นะคะ ตัวสเปรย์ตัวบำรุงก็สามารถใส่ได้ เพื่อให้ผมเกาะแล้วก็ติดนะคะ อยู่ได้ทั้งวันนะคะสำหรับการเซตทรง แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบลอนที่เป็นลอนธรรมชาติก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ม้วนใกล้เสร็จแล้วนะคะ ดูปลายๆของพี่ปุ๊กนะคะ ดูสวยมาก